ค่ะชื่อนกค่ะจากจังหวัดลำปางค่ะ ก็ปีที่แล้วเนาะก็ประมาณ 7-8 เดือนแล้วค่ะแต่ว่าที่เห็นเนี่ยก็คือว่า ค่อนข้างดีขึ้นเยอะแต่ว่าตอนที่ตัวเองใช้เนี่ยคือ3 เดือนนะคะหน้าก็ประมาณนี้แล้วนะคะก็ผลลัพธ์เกิดภายใน3 เดือน หน้าไม่เข้ารูปหน้าเป็นเหลี่ยมอะไรเงี้ยพอเขามาชวนวันนั้นก็คือหน้าเขาดูเขาผิวเขาละเอียดขึ้นคือมันเปลี่ยนแปลงกระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็เลยเปิดใจอยากจะลองใช้เพราะว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องสิวเยอะ
ตอนที่เป็นสิวเครียดไหมครับ
โอ้เครียดค่ะไม่กล้าออกไปไหนอะค่ะก็อยู่แต่ร้านนะคะพอดีทำร้านอินเทอร์เน็ตอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะก็นั่งเฝ้าร้านอย่างเดียวไม่กล้าไปไหนอะค่ะ
เวลาเราไปคุยธุระกับใครเนี่ยหรือเขามานั่งจ้องหน้าเราเรารู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อในขณะที่มีสิว
ก็ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะคือคุยกันแทนที่จะมองหน้าเราแต่มอง เม็ดสิวที่มันอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยอยากไปทานข้าวกับใครค่ะรู้สึกกลัวเขาจะทานไม่ลง
แล้วตอนนี้มั่นใจกับผลิตภัณฑ์มากน้อยขนาดไหน
ก็มั่นใจมากมากถึงมากที่สุดเลยค่ะเพราะว่าใครๆก็ทักว่าใช่เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ ทั้งรูปหน้าทั้งความยกกระชับผิวที่มันละเอียดเรียบเนียนขึ้นนะคะแล้วก็ริ้วรอยแผลเป็นด้านนี้ค่ะที่เห็นจากรูป before นะคะคือตรงนี้เลยที่เป็นแผลนูนๆนะคะหายไปหมดเลยแต่คนเข้าใจว่าเอ๊ะไปเลเซอร์มาด้วยหรือเปล่าไปหาหมอมาด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องขอบอกตามตรงเลยว่าเป็นคนที่ไม่เคยเข้าคลินิกใดๆทั้งสิ้นเลย นะคะเมื่อก่อนก็ปล่อยเป็นอย่างนั้นละค่ะแต่พอมาเจอลูมิเนสแล้วมันทำให้ดีขึ้นก็เลยใช้ต่อเนื่องมาทุกวันนี้ค่ะเพียวๆ
ทายังไงครับวิธีการทา
ก็ใช้เซรั่มนะคะใช้เซรั่มปรับสภาพผิวประมาณ 5-10 วันแรกนะคะให้สิวที่มันอักเสบมันหายไปก่อน คือจะยังไม่บำรุงในช่วงแรกนะคะก็คือใช้เซรั่มบำบัดทำให้เซลล์มันแข็งแรงทำให้ไอ้ที่อักเสบมันหายนะคะพอใช้เซรั่มเสร็จแล้วเนี่ย อาการอักเสบมันเริ่มหายไปเนี่ยเราก็เริ่มใช้ตัว Night Repair ก่อนนอนหลังจากลงเซรั่มนะคะแล้วก็ตอนเช้าก็ทากันแดดนะคะหลังจากลงเซรั่มคือเซรั่มนี่จะใช้หลังล้างหน้าทุกครั้งเลยค่ะเป็น basic เลย